อาจารย์สลาก็มีโอกาส เจ้าของกับพี่น้องก็ยัง
หมายถึงว่าก็คือหยังก่อนครับหมายถึงว่าเดี๋ยว
อยาก
พอบ่ได้เอาไมค์
อยากเอาอันเพลงมาให้น้องเขาร้อง
โอ้อย่าเอาเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งบ่ร้อง
ใช่ค่ะ มันเป็นเพลงนี้เพลงยังไม่มีใครร้องเลย มันเป็น
ไม่มีใครร้องเลย
ค่ะ เป็นเพลงที่แต่งกับชีวิตของเราเอง
เอามันแต่งจากพี่มันคือสิเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งบัดนี้
ก็ไม่รู้
ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เพลงที่แต่งกับชีวิตเรา
แต่งจากชีวิตจริงแม่นบ่จ้า
จากชีวิตจริงของเรา เราอยากร้อง
จ้า
เราอยากไปอัดเพลง แต่เราไม่มีโอกาส
หมายถึงว่าที่แรกสิเป็นเพลงของพี่
ใช่ เพลงของเรา เพลงของเราเอง
เอาเพิ่นแต่งให้ของเจ้าแล้วมันสิเข้ากับอุ๋งอิ๋งติ
ใช่ ก็ไม่รู้ก็ดูเนื้อเพลงเอา มันคล้ายๆกันเลยนะ คล้ายๆกับชีวิต
อ๋อเพลงเป็นเพลงใครแต่งครับเป็นเพลงบ่ได้แต่ง
อาจารย์ประสาท อาจารย์ประสาทที่เขาแต่งให้อาจารย์ วีรพงษ์ มงศิลป์ร้อง แต่ว่าเพลงนี้ยังไม่มีใครร้อง มันเป็นเพลงแต่งกับเราจะให้เราร้องเอง
เอาสมมุติว่าม่วนเองพี่ก็บ่ร้องเองโลด คือบ่ให้ผู้อื่นร้อง
เราไม่มี แล้วเถาแล้ว เถาแล้วไม่มีโอกาสที่จะสื่อต่อไป
โอ้ก็เลยมาอยากให้อุ๋งอิ๋งร้อง
ก็เลยอยากให้น้องเขาเนี่ย ของใส่คงสิเป็นเขา เขาจะเป็นเพลงของเขา ไม่ใช่ของพี่
เอารู้แล้วบอกว่าเป็นสิเป็นเพลงอุ๋งอิ๋งครับ
เข้าใจไหม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ที่แต่งมานั่นหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีไหนล่ะ ตั้งแต่เราได้ผัวฝรั่งครั้งแรกเลย
โอ้
ใช่ แล้วก็เรากลับมาบ้านก็เลย อยากไปอัดแผ่น แต่ทีนี้ มันไม่มีโอกาส เพราะว่าเราไปนอกตลอด ก็เลยอยากให้น้องเขาสื่อสารเพลงออกไป อันนี้มันเป็นเพลงที่ออกจากใจค่ะ ออกจากใจจริงๆ มันจะมีสองเพลงนะคะสองเพลงที่มันมีเพลง มันจะมีเพลงช้าทั้งสอง แต่เพลงนี้เนื้อเพลงอาจารย์ประสาทเขาแต่งให้นะ
เอาลองวางในเนี่ยครับ
นี่ไง
ว่ากับพี่ว่ามาเลยครับหมายถึงว่าพี่
อายไหมเนี่ย ไม่อายเนาะ
ไม่อายครับไม่อาย
ไม่รู้จำทำนองได้หรือเปล่านะ มันนานมากเลย
เอาคร่าวๆจ้ะ
เก็บเพลงนี้ไว้นานมากเลยนะ
<chuckles>
แต่พี่บ่ร้องกับบ่ฮู้เด้มันวางได
อันนี้เพลงนี้มันเป็นศิษย์ผู้แพ้ ศิษย์ผู้แพ้ในชื่อเพลง
ชื่อเพลงหยังก่อจ้ะ
ศิษย์ผู้แพ้ค่ะ
ศิษย์ผู้แพ้จ้ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าลิขสิทธิ์อยู่กับใคร
กับเรา
อ๋อ
เป็นเพลงเราเอง
ยังไม่ให้ใครร้องเลย เพราะว่าเพลงนี้เราจ่ายเอง เราซื้อเนื้อเพลงจากเขา จ่ายให้เขาเขียนให้เราเอง นะคะ จริงๆ ไม่ได้โกหก
ไม่ได้ว่าพี่โกหกนะ ว่ามา
นะจะร้องให้ฟังนะแต่ว่าพี่ก็จะจำทำนองได้คลับคล้ายคลับคลามันหลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วก็พี่อยู่กับฝรั่งมาก็20 ปีแล้ว แล้วเพลงนี้ไม่ได้ออกสักที
จ้ะ
วันนี้เออคิดแล้วคิดอีกใช่
เอาเลยจ้ะยาวเลยจ้ะแม่ ยาวแบบยาวเลยจ้ะ
คิดแล้วคิดอีกเพราะดูตลอดค่ะดู YouTube ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งไม่มีอะไร ดูบอสพูด ดูทุกครั้ง ดูตลอดน้ำตาไหลตลอด ก็ไม่รู้เป็นอะไร แล้วเพลงเอ๊ะเพลงเรามีนี่นา เราจะเก็บไว้ทำไม
อืม
ก็เลยอยากเอาเพลงนี้ออก
จ้ะ
ขอให้น้องเขาเถอะ ให้น้องเขาไปดัง
จ้ะ ร้องเนื้อ
ให้ดังสุด
ร้องเนื้อร้องทำนองให้บอสฟังแหน่จ้ะ
มันก็ จะเป็นอย่างนี้เนาะ แค่ย้อนคิดฮอด จึงโทรมาหา บ่ได้มีเจตนา โทรมาให้อ้ายเห็นใจ รู้ไม่มีสิทธิ์ ไม่คิดจะแทรกหัวใจ แต่น้องมันอดบ่ได้ หัวใจคิดฮอดแต่พี่ รู้ดีตอนนี้ไม่ใช่เจ้าของ แต่ใจน้องมันเรียกร้อง ก่อนนอนอยากฟังเสียงอ้าย จึงโทรมาหา หวังว่าอ้ายคงเห็นใจ ตอนนี้ทำใจบ่ได้ หัวใจยังไม่แข็งพอ ยังไม่นะ มันคือสูง ไม่ได้ร้องนานแล้วขอโทษนะคะ ตอนนี้ ขอโทษ ตัดไปเลยตัดไป
ขึ้นอีกเพลงหนึ่งเลยก็ได้จ้ะ
ค่ะ
เขามีสองเพลงเนาะ
เพราะว่ามันนานแล้วไม่ได้ร้องเพราะว่าจำได้คลับคล้ายคลับคลาเพราะว่าตั้งแต่ก่อนนี้สมัยก่อนนี่ตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะ
จ้าจ้ะ จ้ะ จ้า
ร้องเพลงได้
เพลง
เอา
มันจะมี
นี้ชื่อ
ถ้าอุ้งอิงไปอุ้งอิงจะร้องแบบไหนอ่ะ
อยู่สองเพลง
เออ
ก็ทำนองคล้ายๆกับ หอบฝันมาหลังฮ้าน
อืม
เพลงนี้นะคล้ายๆกัน อาจารย์ก็ บอสก็ ไปให้นักดนตรีทำให้เลย หาให้เขาร้องไปเลย เพราะว่า มันคล้ายๆกับหอบฝันมาหลังฮ้าน อันนี้นะ ทำนองคล้ายๆกัน แต่เพลงนี้มันจะบอกว่า เพลงนี้มันจะบอกว่า ขอโทษ ที่เผลอกอด
ขอโทษที่เผลอกอดเนาะจ้ะ
ขอโทษที่เผลอกอดค่ะ
จ้า
ขอโทษหลายๆที่ไปเผลอกอด ลืมดูป้ายเขตบอด คนอื่นกอดเพราะมีเจ้าของ ต้องขออภัยที่ข้ามเขตใจคนมีเจ้าของ ถ้าทำให้ใจเคืองข้องช่วยบอกเจ้าของว่าน้องขอโท ษ ขอโทษหลายๆที่ใจเพ้อไป ที่ใจเพ้อไป กอดอ้ายบ่ได้ตั้งใจ อาจเป็นเพราะในส่วนลึกแอบฝัน ตั้งแต่วันเจอ ใจบอกว่าเธอคือคนต้องการ ลืมคิดว่าก็ของต้องห้าม จึงเผลอลวนลาม กอดอ้ายเบิดแฮงทำนองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้ไหมพอได้ไหม พอได้ไหมคะ
FC สาวน้อยพิจารได้พ่อใดบ่ครับคอมเมนต์มาหลายๆครับเดี๋ยวพี่ไปดูคอมเมนต์เดี๋ยว
พอได้
FC ช่วยตัดสินช่วยกัน
โอเคอันนี้พี่จะฉีกให้เลยนะ
จ้ะ
ไม่ฉีกก็ได้ถ้าเอาอะไรยังไงโอเคมั้ง
ไม่พี่จะฉีกให้พี่ถ่ายไว้แล้ว
บอสบอกว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันเสียของเสียดาย
ให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ไม่เป็นไรพี่เก็บไว้ตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
ช่วยฟังช่วยเชียร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้า
เพลงนี้จะให้น้องหญิงร้องให้น้องดังเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
สาธุนะคะขอสาธุ จริงๆออกจากใจนะเพลงนี้มันกลั่นออกจากใจเราเลย เพราะช่วงนั้น คิดว่าอยากเป็นนักร้องมากที่สุดแต่ก็ที่สุดได้เป็นจริงนะคะแต่ว่า
จ้ะ
ไปกับวงพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ได้ไปกับน้อย อะไรนะไม่ใช่น้อย โพงามอ่ะ ไม่ใช่น้อยโพงามนะ เพชรโพธารามน้อยเพชรโพธารามไปร้องงานนอกกับเขาตลอด
จ้ะ
สมัยนั้นยังสาวเนาะสมัยนั้น จริงๆ
เดี๋ยวหนูจะลงคลิปแล้วก็เดี๋ยวรอคอมเมนต์จาก FC เนาะจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ให้หนูแล้วเดี๋ยวหนูติดต่อไป เพราะว่า
ค่ะคิดว่าเพลงนี้จะช่วยชูให้น้องดังขึ้นกว่าเก่านะมันเพลงที่เข้ากับคนที่
เดี๋ยวตอนนี้บอสเลาสิได้แต่งตัวขึ้นเวทีแล้วเนาะจ้ะ จ้า จ้าขอบคุณพี่อะไรเนาะจ้ะ
ฟังพี่อรัญญาค่ะ
ขอบคุณพี่อรัญญานำเด้อจ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ